โปรแกรม IVMS 5200 Professional สำหรับบันทึกกล้องวงจรปิด HIK Vision IVMS 5200 เป็นโปรแกรมบันทึกและจัดการระบบกล้องวงจรปิดใหม่ล่าสุดจาก HIK Vision สามารถบริหารจัดการระบบกล้องวงจรปิดได้อย่างมีประสิทธิภาพ รองรับกล้องวงจรปิดทุกรุ่นทุกรูปแบบ ซึ่ง HIK Vision เองมีส่วนแบ่งทางการตลาดเป็นอันดับหนึ่งของโลก มี eMap ช่วยในการจัดการกล้องวงจรปิดและแจ้งเตือน ฟังก์ชันพิเศษต่างๆ มากมาย รองรับฟังก์ชัน People Counting รองรับฟังก์ชัน Auto Tracking รองรับฟังก์ชัน Intrusion Detection ตรวจจับทิศทางในการเดิน โดยแจ้งเตือน Alert ผ่าน eMap ได้ในทันที ซูมเพื่อตรวจจับใบหน้าได้อย่างชัดเจน รองรับฟังก์ชันการแจ้งเตือนด้วย PIR Sensor ช่วยตรวจจับความเคลื่อนไหวและสิ่งผิดปกติ ดูกล้องวงจรปิดผ่าน 3G ได้ทุกที่บนสมาร์ทโฟน แจ้งเตือนทันทีเมื่อมีผู้ไม่ประสงค์ดีสร้างความเสียหายให้กับระบบกล้องวงจรปิด ซึ่งโปรแกรม IVMS 5200 เป็น Open Platform รองรับ IP Camera ทุกยี่ห้อผ่านโปรโตคอล ONVIF ทำให้อุปกรณ์ต่างๆ ทำงานร่วมกันได้เป็นอย่างดี HIK Vision กล้องวงจรปิดอันดับหนึ่งของโลกมาตรฐาน UL ประเทศสหรัฐอเมริกา